สวัสดีครับผู้ชมทุกคนกลับมาพบกันที่ช่อง พี วี ที Patrick นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปที่ทุกๆ คนรอคอยนะครับ ก็คือคลิป fingerboard นะครับ ผมเพิ่งซื้อ fingerboard จากเอ่อ Hope fingerboard มาใหม่นะครับเอ่อเป็นลายแบบตุกๆนะครับ ตุกๆ ประเทศไทยสุดยอดมากครับทุกคนเป็น truck อลูมิเนียมแล้วก็ล้อขาวนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้จะมาเล่น fingerboard เฉยๆนะครับ ผมจะมาทำ ramp fingerboard นะครับ ถ้าทุกคนที่เล่น fingerboard น่าจะรู้จักกันนะครับ ก็คือ Jersey Barrier นะครับ เป็นเหมือนที่กั้นตรงถนนนะครับ ที่มันจะแบบขึ้นไปได้ ตอนนี้ผมมีราวเหล็กของตัวเองแล้วนะครับ แบบนี้ครับราวเหล็ก fingerboard นะครับ แบบนี้นะครับราวเหล็ก fingerboard นะครับ เอาไป grind อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันจะ wall ride ขึ้นไปไม่ได้ครับ ผมก็เลยอยากทำเป็น barrier ปูนขึ้นมา เพราะว่าผมชอบ ramp fingerboard ที่มันค่อนข้างหนัก มันจะได้ไม่ขยับไปมาตอนเล่นนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำและขั้นตอนต่างๆ และอุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับ เอ่อตอนนี้ผมก็เอาดินสอกับไม้บรรทัดมาแล้วนะครับเอ่อถ้าคุณผู้ชมจะเอาขนาดนะครับ ก็ไปดูได้ในอินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าผมก็มาจากอินเทอร์เน็ต แต่แค่ปรับเปลี่ยนขนาดอะไรของมันนิดหน่อยนะครับ ให้มันแบบเข้ากับความต้องการของผมนะครับ นี่ก็เสร็จขั้นตอนการตัดชิ้นส่วนออกมาหมดแล้ว ผมใช้คัตเตอร์ตัดออกมา แล้วตอนนี้ผมจะเอาตัวเทปใสนะครับ มาเคลือบเออตอนเราใส่ปูนแล้วปูนมันแห้งนะครับ เนื้อปูนมันจะเนียนมากครับ เนียนแบบขัดมันประมาณแบบโต๊ะหินอ่อนแบบนี้เลย เคลือบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกอันเลย เนื้อสัมผัสเนียนมากครับ เดี๋ยวเราเอาตัว duct tape นะครับ มาประกอบด้วยกัน แล้วก็เทปูนใส่ได้เลย ผมจะใช้เป็นเทปแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงและเหนียวมากครับ ผมแนะนำใช้อันนี้มากๆ เพราะว่ามันกันน้ำด้วยครับ เรียบร้อยครับ ผู้ชมทุกคนตอนนี้เอ่อก็พร้อมใส่ปูนแล้วนะครับ ใส่ปูนเข้าไปมันจะโคตรเงาเห็นความเงาไหมครับ โคตรเงาเลยทุกคน โอเค ปูนของผมมาแล้ว let's go ผมก็ผสมปูนเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าผมยังไม่มีลวดเหล็กที่เอาไว้เสริมความแข็งแรงปูนครับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับสามอัน พอดีครับ เดี๋ยวใส่เหล็กเข้าไป เอ้ใส่เหล็กเข้าไป โอเค เหมือนกับว่าปูนจะไม่เต็มนะครับ เอ่อ มันไม่เต็มแม่พิมพ์ เดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบ โอเคครับใส่ปูนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามารอเอ่ออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอให้มันแห้งเต็มที่นะครับ แล้วก็เอาออกจากแม่พิมพ์มาแบบเล่นกันเลยแบบเอา fingerboard grind แบบนี้เลย
Twenty-four hours later.
แห้งแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ปูนแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกจากตัวแม่พิมพ์ อุ้ย โอ้โห สุดยอดไปเลยครับทุกคน เดี๋ยวอาจจะต้องขัดพื้นกับขัดขอบอีกนิดนึง ใช้ได้เลยแบบอ๋อโอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอากระดาษทรายมาขัดก่อนครับ ผมก็ได้กระดาษทรายที่เอ่อไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาขัดขอบนะครับ ให้มันเนียนๆได้สีสเปรย์มาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าไม่ผิด เป็นสีเดียวที่ผมเหลืออยู่ เพราะว่าสีอื่นหมดหมดแล้วนะครับ ก็แลกเกอร์ก็หมดแล้ว โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่ โอ้โห ไปเรียบร้อยมาแล้วนะครับ เงาจัด ตอนนี้ก็รอให้มันแห้งนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที ไปเจอ barrier fingerboard ที่ผมทำไว้นานแล้วครับ นานมาก เป็นปีแล้วครับ ผมไปเจอในตู้เก็บของครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นกับตัวอันใหม่นะครับ อันนี้ค่อนข้างเล็กมากครับ เอ่อ เล่นยากผมก็เลยแบบปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับ น่าจะแห้งแล้วนะครับ แห้งสนิทแล้ว โอเค พร้อมในการเล่นแล้วครับ คลิปวันนี้ก็แค่นี้นะครับ เอ่อ ถ้าใครอยากไปทำตามก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ โคตรมันนะครับ barrier เอ่อ สีผมโคตรชอบสีเลยเป็นสี violet เอ่อ เดี๋ยวเรารอพบกันในคลิปหน้านะครับ ผมจะพยายามอัปโหลดคลิปบ่อยๆครับ ช่วงนี้ เจอนะครับ อย่าลืมติดตามและกดไลค์ด้วยครับ สวัสดีครับ